Panasonic Lumix GX85 ตัวนี้ค่ะ รูปลักษณ์หน้าตาอาจจะดูแบบเรียบง่าย แต่รู้สึกได้ว่ามีความพิเศษซ่อนอยู่ โอ้โห Post Focus คือนี่มันจะช่วยสำหรับช่างภาพทุกระดับเลยค่ะ พอถ่ายเสร็จเปิดภาพขึ้นมาเนี่ย ไปถึงตรงจุดนั้นเอานิ้วจิ้มไปที่หน้าจอ มันก็จะโฟกัสไปตรงจุดที่เราต้องการได้เลยค่ะ จุดเด่นของ Panasonic Lumix GX85 นะคะ ก็คือตั้งแต่ถ่ายทำเลือกหรือบันทึกจะเป็นระบบ โฟร์ เค ทั้งหมด เรียกได้ว่าตอบสนองความต้องการของคนถ่ายรูปจริงๆ ว้าวมาก ก็ทีมงานนะคะ วันนี้ก็นัดหนูมาที่สวนสยามค่ะ ซึ่งจะมีทั้งสวนน้ำแล้วก็สวนสนุก แต่วันนี้เราภารกิจของเราเนี่ยจะไปที่สวนน้ำก็จากตอนที่ซื้อตั๋วนะคะ เข้าไปสวนน้ำเนี่ย ซึ่งระยะทางเนี่ยมันไกลมาก ก็เลยตัดสินใจนั่งรถ พอนั่งรถเนี่ยก็เลยลองเอากล้องขึ้นมาบันทึกภาพดู ระหว่างนั้นก็มือเราก็สั่นมาก ไม่นิ่งเลย ทีนี้เราก็เออมันมีระบบ Dual เอ ส การสั่นแบบ ห้า แกน ก็เลยกดเข้าไปที่ Stabilizer นะคะ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วเราก็ลองมาถ่ายดู ซึ่งถึงมือเราจะสั่นขนาดไหนอะแต่ภาพที่ได้ออกมาก็คือคมชัด แล้วก็ นิ่งมาก คือเหมือนเรามีขาตั้งกล้องหรือว่าเราใช้ dolly เลยอย่างนั้นเลย โอ้ นี่คือมาตั้งแต่เด็กเลยนะที่เนี้ยพี่ รู้ละมันมีอะไรให้ถ่ายเยอะมาก ค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามาเล่นเป็น post focus นะคะ อันนี้ก็ลิสก็เปลี่ยนเลนส์มาเป็น สามสิบ ละ คูณสองก็เป็น หกสิบ คือทุกทีที่เราจะไปถ่ายหรือเล็งภาพหรือว่าเราเลือก subject เนี่ย เราโฟกัสไปที่ subject ก่อน และแต่สำหรับ Panasonic GX85 ตัวเนี้ยแค่ปรับไปที่ฟังก์ชัน post focus แล้วเราก็ถ่ายในในภาพที่เราต้องการ หรือว่าในจุดที่เราต้องการ พอถ่ายเสร็จเปิดภาพขึ้นมาเนี่ยไปถึงตรงจุดนั้นเอานิ้วจิ้มไปที่หน้าจอ มันก็จะโฟกัสไปตรงจุดที่เราต้องการได้เลยค่ะ ย้ำนะคะพี่ทุกจุดที่เราต้องการจะให้มันโฟกัส ความเก่งของ Panasonic Lumix GX85 ตัวนี้นะคะ อีกอย่างก็คือฟังก์ชัน โฟร์ เค Burst ฟังก์ชันนี้จะเหมาะสำหรับการบันทึกภาพเหตุการณ์ที่ฉับพลัน subject ที่ผ่านกล้องไปเร็ว หรือวัตถุที่เคลื่อนที่ที่คาดเดาได้ยากอลิสก็เลือกที่ฟังก์ชัน โฟร์ เค Burst Start Stop นะคะ มันเป็นสถานการณ์ที่พอจะเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พออลิสเห็นคนกำลังสไลด์ลงมาเนี่ย ก่อนถึงผิวน้ำอ่ะ อลิสก็กดชัตเตอร์หนึ่งครั้งเพื่อเป็นการ start หลังจากนั้นเราก็ pan กล้องแล้วก็ตามจนกว่า เป็นภาพที่เราว่าโอเคแล้ว action นี้เราเราพอแล้วผ่านเราไปผ่านกล้องเราไป แล้วก็กดอีกทีนึงเป็นการ stop เพื่อเป็นการหยุดบันทึกนั่นเองนะคะ การจับภาพจะได้ สามสิบ เฟรมต่อวินาทีนะคะ จากนั้นอลิสก็มาดูภาพที่บันทึกไว้ทีละเฟรม แล้วก็เลือกภาพที่ action ที่ moment ที่มันดีที่สุด แล้วก็กด save แค่นี้เองค่ะ แล้วถ้าสถานการณ์ที่มาแบบไม่ทันตั้งตัวละ ซึ่งอันเนี้ยอาจจะเป็น โฟร์ เค Pre-Burst ซึ่งเราจะเขาจะ Panasonic Lumix GX85 นะคะ ก็มีฟังก์ชันพิเศษมาอีกอันหนึ่งก็คือ โฟร์ เค Pre-Burst ซึ่ง Alice เนี่ยก็เลือกที่จะปรับไปที่ฟังก์ชัน โฟร์ เค Pre-Burst ทิ้งไว้ แล้วก็รอคนที่กำลังสไลเดอร์ลงมาเนี่ย ซึ่งไอ้เครื่องเล่นเนี่ยมันจะไม่รู้เลยว่าจะลงมาจากรางไหนช่องไหน ซึ่งมันมี สี่ ช่อง พออลิสเห็นคนสไลด์ลงมาถึงน้ำเนี่ยอลิสก็กดชัตเตอร์หนึ่งครั้ง คนรอบๆเนี่ยก็คิดว่าเอ้ยที่เราเห็นเนี่ยเราถ่ายไม่ทันแน่นอน เพราะคนนั้นน่ะสไลด์ตกน้ำไปแล้ว แต่ความจริงแล้วเนี่ยระบบ โฟร์ เค Pre-Burst นะคะ มันจะบันทึกภาพก่อนและหลังกดชัตเตอร์ หนึ่ง วินาที ซึ่งระบบอัจฉริยะเนี่ยเขาก็จะบันทึกเอาไว้ ก็คือเราจะได้ภาพก่อนกดชัตเตอร์ สามสิบ เฟรม แล้วก็หลังกดชัตเตอร์อีก สามสิบ เฟรม ก็คือเราจะได้มาครั้งเดียวคือ หกสิบ เฟรมรวมกัน ซึ่งมันจะไม่พลาดในช็อตที่เรา คิดว่ามันสำคัญสำคัญแน่นอนค่ะ คือตลอดทั้งวันนะคะ ก็ได้ภาพนิ่งในระบบ โฟร์ เค ไปแล้วใช่ไหมคะ อลิสก็อยากลอง โฟร์ เค แบบภาพเคลื่อนไหวดูบ้าง ถ้าแบบตั้งขาแล้วก็ปล่อยกล้องทิ้งไว้ มันก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม แต่พอต้องแพนกล้องจากซ้ายมาขวาหรือขวามาซ้ายอ่ะ คือมันจะมีปัญหาเรื่องความ smooth ในการแพน เช่นไม่นิ่งบ้าง แกว่งบ้าง มือไหวไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ Panasonic Lumix GX85 ตัวนี้นะคะ มีฟังก์ชันที่มาช่วยในเรื่องของการแพนกล้อง โดยที่เราอ่ะไม่ต้องจับกล้องหันซ้ายหันขวาเลย แค่เข้าไปที่ โฟร์ เค Live Cropping นะคะ แบบแพน ตั้งเฟรมให้เรียบร้อย แล้วก็กดจุดที่เริ่มต้น อย่างอลิสเนี่ยจะแพนจากซ้ายไปขวา อลิสก็กดภาพเป็นจุดเริ่มต้นคือฝั่งซ้าย แล้วก็ทีนี้เราก็กดจุดฝั่งขวาเป็นจุดสิ้นสุดของภาพแพน ซึ่ง Panasonic Lumix GX85 ตัวนี้นะคะ มีระยะในการแพนถึง สอง แบบด้วยกัน คือแพนในเวลา ยี่สิบ วินาที และ สี่สิบ วินาที ถ้าคุณแพนแบบ ยี่สิบ วินาทีแล้ว มันยังไม่ smooth พอ ก็เลือกมาแบบ สี่สิบ วินาทีได้ แต่ไหนๆนะคะ ก็แพนเองได้แล้ว Panasonic Lumix GX85 เนี่ยยังมาช่วยในเรื่องของการซูมให้อีก โอ้โห อะไรจะปานนั้น อลิสนะคะก็เข้าไปที่ โฟร์ เค Live Cropping แบบซูม โดยกดไปที่ภาพในมุมที่เราต้องการซูมเข้าไป บอกได้เลยว่าไม่จำเป็นจะต้องซูมแบบ center อย่างเดียวนะคะ เราจะกดไปมุมซ้าย มุมบน หรือมุมขวาก็ได้ หรือมุมล่างก็ยังได้เลย ในส่วนส่วนใดส่วนหนึ่งของภาพก็ได้ค่ะ กล้องจะซูมไปยัง subject ตรงนั้น ซึ่งก็มีเวลาให้ สอง แบบเช่นเดียวกันค่ะ คือซูมภายใน ยี่สิบ วินาที และก็ สี่สิบ วินาที เป็นไงล่ะพี่
กล้อง Panasonic Lumix GX85 ตัวนี้นะคะพี่ก็ยังมีโหมดที่ทำให้ภาพนิ่งเกิดความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือ Live Composition ค่ะ โดยเราต้องบันทึกภาพเป็นระบบวิดีโอ โฟร์ เค ซะก่อน จากนั้นก็เข้าไปที่โหมด Live Composition ค่ะ เลือก Rank Margin นะคะ กด Set เพื่อกำหนดภาพแรกที่เราต้องการ แล้วก็กด Set อีกครั้งหนึ่งเพื่อเลือกภาพสุดท้าย จากนั้นนะคะพี่ให้กด yes เพื่อประมวลผล ตั้งแต่เฟรมแรกจนถึงเฟรมสุดท้ายนะคะพี่ทุกเฟรมจะถูกวางซ้อนๆกัน ผลที่ออกมานะคะ คือทำให้ภาพน้ำตกที่อลิสบันทึกไว้ค่ะ มีความนุ่มนวล พริ้วไหว สวยงาม และก็แปลกตามากๆเลยค่ะ
Oh, this you crazy mother.
จะตั้ง Time Lapse ค่ะ ค่ะ อลิสก็ตั้งที่ สอง วินาทีนะคะ สี่ร้อย เฟรม ทีนี้เราก็ตั้งแล้ว สอง วิ มันจะกด หนึ่ง ชัตเตอร์ ก็รอไปเลยค่ะ สี่ร้อย เฟรม ก็เดี๋ยวอลิสก็ตั้งไว้ก็ให้มัน run ไป เดี๋ยวไปกินน้ำกันดีกว่าค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดู จากที่อลิสได้ใช้ Panasonic Lumix GX แปดสิบห้า มาตลอดทั้งวันนี้นะคะ นอกเหนือจากคุณสมบัติ โฟร์ เค แล้วเนี่ย ปุ่มชัตเตอร์นุ่มมาก แถมเร็วอีกต่างหาก จอแสดงผล แอล ซี ดี Touchscreen นะคะ สามารถปรับเอียงในองศาที่อลิสสามารถมองได้ ถึงแม้จะอยู่ในพื้นที่จำกัดก็ตาม สามารถปรับให้เป็นแบบ แปดสิบ องศา หรือว่า สี่สิบ องศาก็ได้ค่ะ Panasonic Lumix GX แปดสิบห้า นะคะ มีให้เลือกถึง สาม สีด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Brown Silver หรือว่า Black ค่ะ วันนี้นะคะ ตลอดทั้งวันก็อยู่สวนสยามทะเลกรุงเทพ ที่อยู่กับกล้อง Panasonic Lumix GX แปดสิบห้า อลิสก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกมาก แต่เสียดายอ่ะ ที่นี่มีแต่ชาวต่างชาติที่เป็นเอเชียที่มาเล่น อยากเจอฝรั่งบ้าง ไม่มี ขำตายอ่ะพี่ฮะ มีขี้เกลือปะเนี่ย
Look at me.